ก้มคักก้มแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่ทุน
โอ้ก้มเห็นยัง เบิ่งมาลุ้นกันครับ โว้ มาแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่
มาแล้วซ้ำนี่แล้วรุ่นนี้แล้ว
เออ ตัวเก่ามั้งเนี่ย
โอ้เก่งแก่งมันแหละ แก่งพวกเก่าแหละ
แย่งเขามันแย่งเขา
มันก็รุ่นเดียวกันลูกเมียเดียวกันเนาะ ตัวงามเลยพี่น้องอ้วนตับเลย ปลานิ่นแท้ พอหมูมันก็ได้ดึงอยู่ พอหมูก็เรียบร้อย โอ้ยห่าวลงดงดงเอาเก็บ ก็รุ่นต่อไปครับ ปลายำแรงสิเลยพี่น้องเอ้ย